ครับท่านผู้ชมครับที่ผมเดินชมเมื่อกี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ผมเดินชมสวนดูมะม่วงนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะมันเป็นช่วงรวยด้วยมือนะครับแต่ว่าผมมาหาคุณลุงบุญลือแก่นทองนะครับอดีตข้าราชการบำนาญจากการท่าเรือแห่งประเทศไทย หลังจากที่ท่านเกษียณแล้วคุณลุงเนี่ยถือโอกาสว่างๆเนี่ยนะครับมาเพาะเลี้ยงกบเอาลูกกบขายไอ้บางส่วนขึ้นมาเนี่ยลุงก็หัวคิดดีนะครับเพราะ บ้านของคุณลุงบุญลือเนี่ย เคยอยู่เลี้ยงปลามาตั้งแต่เด็กๆก็คุณลุงเห็นว่าน้องชายก็เลี้ยงบ่อปลาเอากบที่เลี้ยงส่วนหนึ่งขายอีกส่วนหนึ่งไปเลี้ยงเองเนี่ยไปเลี้ยงในบ่อปลานะครับคนอื่นไม่ทำข้างล่างเลี้ยงปลาข้างบนเลี้ยงกบนะครับตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูลุงบุญลืออยู่ตรงนู้นนะครับ ครับสวัสดีครับคุณลุงบุญลือครับ
ครับ ครับอ้าวสวัสดีครับ
เออผมมาจากคมชัดลึกทีวีเห็นข่าวว่าลุงบุญลือก็หลังจากเกษียณอายุแล้วมาเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเล่นตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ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 ก็มันก็ตามภาษาของเราเกษียณแล้ว คนแก่นะมัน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 
ยังยังแก่ที่ไหนยังแข็งแรงเดี๋ยวผมเอาปิ๊บ
คือเรา
เดี๋ยวเอาปิ๊บมาวางดูพี่พี่พี่ลุงบุญลือเตะดังวะเนี่ยยังดังอยู่นะ
เตรียม คือคือเรา แบบว่ามันบั้นปลายชีวิตอ่ะใช่ไหม
อ๋อ
เราปลดแล้วเราเช้ามาไม่มีอะไรทำ
เอ๊ะคุณลุงนี่พื้นเพมันเป็นเกษตรกรอยู่แล้วใช่ไหม
ครับครับครับก็ทางเลี้ยงก็เลี้ยงปีปลาเลี้ยงปลาบ้างอะไรบ้าง
ก็ ก็บ้านบ้านอยู่แถวแถวนี้นี่ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อแล้วที่มันเริ่มเลี้ยงจริงๆเลี้ยงยังไง
ก็ เริ่มแต่มันก็ไปซื้อเข้ามาไอ้ไอ้เนี่ยนะที่มาตอนหลังเรามาคิดคิดเอ๊ะเราจะไปซื้อเข้ามาเลี้ยงทำไมไอ้ลูกมัน
ครับ ครับ อืม
เรา เราก็ เพาะเอง
เพาะเพาะเอง
ครับผม
อะไรเพาะอะไรทำไง
ก็เอาพ่อเอาซื้อพ่อซื้อแม่มากบตัวใหญ่ๆที่ตักตลาดเอามาคัด
อืม เหรอ
แล้วก็มาเก็บไว้
อืม
เก็บไว้แล้วก็พอถึงหน้ามันก็ประมาณเดือนมีนา แล้วก็พอมันกบมันตั้งท้องใช่ไหม
อ๋อแต่ศึกษาก่อนแล้วแหละว่าไอ้ศึกษาก่อนว่าไอ้ไอ้กบจะเลี้ยงยังไงใช่ไหมเออ
ศึกษาก่อนแล้วศึกษาก่อนแล้ว ครับครับครับตั้งท้องแล้วก็แยกแยกพ่อแยกแม่ไว้ตั้งหาก
คือคือหมายถึงว่าพอเดือนมีนาเนี่ยเดือนกุมภาเนี่ยเอากบตัวผู้
ครับ ครับ
กับตัวเมียนะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยนะ
ครับ ครับเอามาแยกแยกออกก่อนหมักหมักไว้หมักหมักหมักไว้
อ๋อ หมักยังไงเขาเรียกหมัก
ก็ เนี่ยเนี่ยอยู่อยู่อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยที่ที่หมักเนี่ย
อ๋อผมนึกว่าหมักใส่พริกกระเทียมแล้วมาทอดนะ
ไม่จะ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  เนี่ยเรียกหมัก
<laughs> อ๋อ
นี่ดูผู้อยู่ต่างหาก
อ๋อนี่พ่อพันธุ์
อ่าพ่อพันธุ์ต่างหาก
โอ้โหตัวใหญ่แล้วนะ
อ่าพี่พ่อมันตัวเล็กฮะ
เหรอ
แล้วเดี๋ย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 วไปจะตามไปดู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 มาดูมาดูมาดูแม่พันธุ์
อ๋อแม่พันธุ์อยู่ตรงนี้นะ
อันนี้แม่มันนี่แม่มัน
โอ้ โอ้โห
เนี่ยแม่มันแม่
ตัวนี่ทำไมมีตัวขาวตัวดำด้วยเนี่ย
อ่ามันมันก็แล้วแต่
ก็เมื่อคนอะนะ
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหโอ้
มันจะกัดกล้องมั้ง
อืม <laughs> เอาละ ขั้นตอนเอาได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา
ครับเอามาเก็บไว้เก็บไว้ต่างหาก
มาหมัก ครับ
ปิดให้มิดให้มันมืดแบบที่มันที่มันอยู่รูอ่ะ
โอ้ โอ้เหมือนกับเหมือนกับกบเออเหมือนกบจันศิล
ที่แบบกบจำศีล อ่าครับครับ
ครับ แล้วไอ้ช่วงหมักนี่ให้อาหารไหม
ก็นานๆให้ทีสามวันสี่วันให้
เหรอ อ๋อปกติกบกบจำศีลนี่
จำศีลสามเดือนมันก็ไม่ได้กินอะไรมันก็อยู่ได้แต่เราสงสารมันก็ให้บ้าง
ไม่กินแต่ก็อืม อืมอืม
ใช่ไหมแล้วก็ดูถ่ายน้ำบ้างแล้วเวลา
อ่ะ
ขั้นตอนต่อไป ก็ประมาณเดือนมีนา
อืม
ก็จะเริ่มเริ่มเพาะก็วิธีการเพาะแล้วก็ อ่าไปจับตัวมันดูท้องมัน กบมันท้อง
อ๋อมันท้องก่อนที่มันจะผสมพันธุ์เหรอ
ท้องก่อนสิ
อ๋อ
เออเออใช่ถ้าข้อคนมันต้องผสมก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็นี่เลย <laughs> อ๋อ
ก็ <laughs> ต้องท้องก่อน ท้องแล้วท้องแก่เราก็เอาตัวผู้กับตัวเมียมารวมกันที่บ่อนู้นบ่อบ่อเพาะบ่อนู้นบ่อบ่อนี้ก็ได้บ่อนี้ก็ได้
อืม ครับ อ๋อ ครับ
เนี่ย แล้วก็คืนหนึ่งมาเพาะตอนเย็น
อืม
สี่โมงห้าโมงเย็นเนี่ย เราก็เอามารวมกันสักอย่างละสิบตัว
อ๋อพ่อสิบสิบตัวแม่สิบตัว
พ่อพ่อสิบพ่อแม่สิบพ่อสักสิบสองตัว เกินไปหน่อย
อ๋อเขาจะเขาจะผสมพันธุ์กันเองเป็นคู่คู่กันไป
ผสมกันเองคู่ๆกันไปก็ผู้รุ่งเช้ากบนี่มันจะผสมตอนเช้ามืด
ครับ
ประมาณตีสี่
อืม
ตีสาม แล้วก็ยันเช้ามืดพอรุ่งขึ้น ก็เอาออก
อืม
ก็ไข่หมดแล้วทุกตัว
อ๋อไข่นี่เอาเอาเอามา
ครับ
เอามาในบ่อนั่นเลยใช่ไหม
อยู่ในบ่อเนี่ยแต่เอาเอาพ่อแม่ออก
ครับ อ๋อ เพราะเพราะอะไร
เอาพ่อแม่ออก ก็ได้มันงั้นเดี๋ยวมันกินหมด
อ๋อกินไข่เอง
กินไข่ตัวเอง
อ๋อแล้วแล้ว
ก็ออก
แล้วตามธรรมชาติเกิดมาเวลาไข่ขึ้นมาเขาจะเขาจะหนีเลยหรือยังไง
ครับก็เอาเอาตัวผู้ออกไปไว้ที่เก่า เอาตัวเมียออกตัวผู้ออกตอนนี้ไข่ก็ถ้าจะเริ่มก็เริ่มเป็น
ครับ
เป็น
ไข่นี่มันจะเป็น
ก็แบบ คล้ายๆก็
ไข่อึ่งอึ่งอ่างไหม
อ่าใช่ใช่เหมือนกัน
อืมพอออกไข่นี่ประมาณเท่าไหร่มันจะเป็นลูกเขาเรียกลูกออสนะ
เหมือนกัน วันเดียวก็เป็นเท่ากับเข็มเข็มเย็บผ้า
อืม อืม
แล้วก็พอสามวันก็จะเป็นเป็นตัวแล้ว
เป็นลูกมีหาง
อ่าจะเริ่มแล้ว
และ
พอ
เราเริ่มให้อาหารตอนไหน
สามวันแล้วสามวันหลังหลังจากสามวัน
เบื้องต้นนี่ให้อาหารยังไงให้อาหาร
ตอนแรกๆก็ใช้ไข่ ไข่ต้ม
อ๋อ
ไข่ไก่ต้ม
โอไข่แดง
เอาแต่ไข่แดงมาบดบี้บดบดบดแล้วก็ให้มันกิน
อืม อืม
ให้มันกิน ให้มันกินอีกสักสี่ห้าวันแล้วก็อาหารอาหารอาหาร
แล้วก็
อาหารบดอาหารเม็ดเล็ก
อืม
อาหารอาหารกบ
เราปล่อยในบ่ออนุบาลเนี่ยนะ
ก็กิน นี่ฮะแต่แต่อันนี้มันมันไม่มีแล้วไง
อ่า ครับ
มันไม่มีอนุบาลแล้ว เราก็ต้องมา ทำเป็นกบใหญ่ขาย
แล้ว แล้วก็จะเลี้ยงประมาณสักกี่วัน
ก็ ยุ กว่าจะเอาไปนั่นก็เดือนครึ่ง
อืม
เดือนครึ่งถึงจะไปลงบ่อ
คือไอ เห็นว่าคุณลุงส่วนหนึ่งเนี่ยเพาะพันธุ์ขาย
นั่นที ครับ
ไอ้ที่มาขายขึ้นมาอายุกี่เดือน
ขายกบเล็กก็เดือนครึ่งก็ขาย
ขายตอนนั้นขายลูกลูก
ลูกมัน
ลูกละ
ขายลูก
ลูกเท่าไหร่ลูก
ตัวละบาทอะ
ตัวละบาทไปขายคือ
ครับ
เยอะไหมคนแต่ละปีเขาสั่งมาเยอะไหม
สั่งเยอะฮะ
เหรอ
จะเยอะเยอะโดย
คือพัน
บริษัทก็มีมาเอาเราจะไม่พอให้เขาอ่ะ
อืม
ครับ
ทำไมไม่ขยายให้มันให้มันใหญ่ขึ้นอ่ะ
ก็เรามันมันมันถ้าใหญ่ขึ้นเราก็จะทำไม่ไหวไงเพราะเรา
อืม
ทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเราเช้าเช้ามาเราไม่ต้องไปนอนเธอเคยลุกไปทำงานก็ไม่ต้องไป
ก็ห้า แต่ละปีนี่แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนี่ คุณลุงเอากบเอาเอาเฉพาะขาเนี่ยประมาณเท่าไหร่รุ่นนะ
เพราะทีนึงก็ ตกประมาณห้าหมื่นตัว
ห้าหมื่นตัวนี่แม่กบกี่ตัว
แม่กบสิบตัว
สิบตัวได้ห้าหมื่นตัว
ครับ
พอเสร็จก็มารุ่นนี้อ่ะจำขายเสร็จก็เพาะต่อ
ครับครับเพาะต่อ
เพาะเรื่อยๆและที่เหลือเห็นว่าคุณลุงก็
ก็เลี้ยงเองเลี้ยงเองเลี้ยงเองด้วย
เลี้ยงเลี้ยงเองด้วยนะ เลี้ยงเลี้ยงยังไง
มีที่เป็นบ่อปลา
บอกปลาเลี้ยงกบ
เนี่ย ครับ
เอาแล้วปลาไปกินกบอ่ะ
เอ้าใครเขาจะไปเลี้ยงในบ่อเล่าเขาก็ไม่ได้ปล่อยในบ่อดิ
อ่ะแล้วเลี้ยงยังไงแล้วเอาเมื่อกี้คุณคุณลุงบอกผมว่าเลี้ยงในบ่อปลา
ก็เอาไปเลี้ยงในบ่อปลาแต่มีกระชังวางอยู่
โอ
เข้าใจไห้ม
อธิบาย
ใส่กระชัง
โอ้ยอธิบายยากไปดูกันดีกว่ามั้งมันอธิบายยาก
ใส่กระชังแล้วก็ ก็จะไป ไปได้เลยไปได้เลยอ้าวโอเคครับโอเคครับ
อ่าโอเคเราไปดูกันดีกว่านะอ่ะโอเคเอาเก็บนี่ไปนะอ่า
เอ่อ
ครับท่านผู้ชมครับ เราก็ใกล้จะมาถึงที่กระชังที่เลี้ยงกบในบ่อปลานะครับเขาเลี้ยงกันยังไงเดี๋ยว ลุงบุญลือจะพาเราไปดูนะครับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับคุณลุงครับ
ครับ ครับเชิญครับเชิญครับ
กี่ตัวเนี่ยตะบอเนี่ย
ก็ประมาณสักสามพันตัวได้
นี่นะ
ครับผมมันเป็นกระชังกระชัง
โอ้โหนี่นี่นี่เกือบจะขายได้เนาะ
ก็นี่ใช้ได้แล้วฮะใช้ได้แล้วอันนี้ใช้ได้แล้วมันมาจากนู่นเอาเอามาจากบ่อ
ครับโอ้ครับ อืม เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่านะ
บ่อถังครับครับครับ
ไอเราอนุบาลตัวนึงกี่กี่เดือนนะ
เดือนครึ่ง
เดือนคือคือ
เดือนครึ่งเราเพาะเพาะเนี่ยเดือนครึ่งแล้วพอเดือนครึ่งเสร็จเนี่ยก็เอามาลงที่นี่
อืม มาลงที่นี่เลย
ครับลงที่นี่อีกอีกประมาณสามเดือน
สามเดือน
ครับถึง
ลงมาที่นี่ขึ้นมาลูก ประมาณกี่ตัวโลหนึ่ง
ก็ตอนนี้ก็ประมาณห้าตัว
ตอนที่มาแรกๆขึ้นมาตอน
มาแรกๆมันมันตัวมันเล็กครับลูกมันตัว
อ๋อ
หางด้วนแล้วเนี่ยก็ครับครับ
หางด้วนอยู่ก็เป็นสิบสิบว่างั้นนะ
เยอะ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 
เหรอ แล้วไอ้บ่อขนาดนี้เราต้องกะก่อนไหมว่าไอ้เราจะเลี้ยงกบมาเนี่ยว่าเราจะทำบ่อขนาดไหนขนาดไหนหรือว่ามีหรือมีสูตรตายตัว
เขามีเขามีส่วนของเขาเนี่ยสองเม็ดคูณสามเม็ด เขาเรียก
เขามีสูตรตายตัวเลย
สูตรตายตัวแล้วเราก็ปล่อยใส่กบไปประมาณเจ็ดร้อยตัวหรือพันหนึ่ง
เหรอ อืม ต่อ
ต่อต่อต่อหนึ่งกระชังเขาเรียกกระชัง
ได้ อ๋อหนึ่งกระชัง
ครับ
กระชังนี้ก็ทำมาจาก
ครับ
ก็เรียก
ก็เป็นเนี่ยเป็นเขาเรียกซิปตะไคร่เนี่ยเนี่ยซื้อเข้ามาซื้อเข้ามาครับ
อืม ซื้อมาแล้วก็ตัดเองหมดเลย
มาหาก็ดันลงไป
อ่าความกว้างสองเมตรครึ่ง
ก็ครับสองประมาณสองเมตร
ไอ้ความยาว
แล้วก็ ความยาวสามเมตร
และลึกเท่าไหร่
ลึกก็เมตรเมตรยี่สิบ
การเลี้ยงกบเนี่ยกบชอบอยู่ในน้ำหรือชอบอยู่บนบก
สองอย่างเลยฮะเราเราต้องมีไอเนี่ยโฟมเอาโฟมเอาโฟมลอยโฟมอยู่ข้างล่าง
นะ อ๋อ นี่มี
แล้วมันจะลอยขึ้นมา
สมมติว่าอ้าวผมมีกระชังตัวนี้อันหนึ่งนะ
ครับครับ
แล้วเราจะเอากระชังนี้ลงใต้น้ำลึกประมาณเท่าไหร่
ประมาณหนึ่งประมาณคืบเดียว
คืบเดียวนะ
ครับ
อ๋อคืบเดียวแล้วก็ เอาโฟมโฟมนี่
ครับโฟมโฟมอยู่ข้างล่าง
อืม โฟมอยู่ข้างล่างอยู่ข้างอยู่ข้างล่าง อ๋อ โฟมนี่ไม่ได้อยู่ในกระชังนะ
ไม่ได้อยู่ในกระชังอยู่ข้างนอกอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างมันดันขึ้นมาดันขึ้นมาแล้วมันกบมันก็จะอยู่ทั้งเวลาให้อาหารแล้วก็ให้อาหาร
อ๋ออยู่อยู่อยู่ข้างล่างอ๋อครับ อืม
บนโฟม
ครับ
กบก็มากิน
เวลาที่เลี้ยงที่งอแงที่สุดช่วงช่วงอายุประมาณเท่าไหร่
ก็ไม่มีปัญหาอะไร
เหรอ
ครับ
เลี้ยงกบเนี่ยไม่มีปัญหาเลย
ไม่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 มีปัญหาอะไร
อย่างเมื่อกี้คุณลุงบอกว่าคุณลุงปล่อยมาประมาณแปดร้อยถึงพันหนึ่ง
ครับ
รอดกันมาจริงๆอ่ะเป็น
ก็อยู่เราเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับก็มีตายบ้างแล้วมันกัดกันบ้าง
เออ กินกันเองไหมกบเนี่ย
กินกันเองแต่เราต้องคัด
กิน
ต้องคัดได้
ไอ้ที่กินกันเองกรณีอะไรมั่ง
ก็ตัวมันไม่เท่ากัน ตัวใหญ่กินตัวเล็ก
อ๋ออย่างตัวนี้เนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยกี่เดือนแล้วเนี่ย
ก็มันมันมันมาพร้อมกันฮะแต่ว่าเราคัดไว้ตัวนี้เล็กหน่อยแต่อันนู้นใหญ่
อืม ครับ อันนี้เขาเรียกกบพันธุ์อะไร
มาพร้อม ก็เดิมทีมันก็พันธรรมดาเนี่ยฮะ
กบนา
กบนาเนี่ยพันกบนาเนี่ยครับ
อ๋อ กบนากับกบไอเขาเรียกอะไรฟอกอะไรของของ
บูฟอกอะไร
บลูฟอกอะไรอันนั้นจะดีกว่ากัน
บูฟอกมันจะหัวเขียว
หัวเขียวเนื้อ
ครับ
รสชาติเป็นยังไง
เหมือนกันครับ
เลย
เหมือนกัน
สมมติว่าผมจะลองทดลองเลี้ยงดูนะผมจะลงทุนผมจะลงทุนประมาณเท่าไหร่ตอนนี้
ก็ได้นี่ ตัวนี้มัน สี่ร้อย สิบหนึ่งเนี่ยแล้วก็กบกบ
เนี่ย สี่ร้อยบาทอ่ะ
กบก็ตัวตัวละบาท
อ่าสี่ร้อยบาทแล้วก็ค่ายงค่าเย็บตีว่าหกร้อยบาท
ไม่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 เขาเย็บมาเสร็จ
โอ้ ซื้อมาเนี่ยเขาเย็บให้เรียบร้อยแล้วมาเป็นลักษณะอย่างนี้เลย
อืม
มามาถึงก็ เอาไม้ไผ่มาปักสัก
อืม
หกอันนะนะ
ครับ
แล้วก็มาปุกแล้วก็เอาโฟมมันอยู่ข้างล่าง
ครับ
แล้วก็ให้โฟมนี่ก็ให้กระโดดไอ้กบนี่กระโดด
ครับ
โดยธรรมชาติของกบมันจะอยู่ในน้ำหรือจะอยู่ในบนนี้
ทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่างเลยกลางวันกลางคืน
ทั้งสองอย่าง ครับ
และอาหารน่ะ
อาหารเป็นอาหารเม็ด
อ๋อของสำเร็จรูปจากบริษัทคือกบนี่คือลงทุนอันนี้สี่ร้อยบาท
ครับ
แล้วก็มาซื้อไม้พงไม้ไผ่มาปักเนี่ย
ครับ
ลูกกบเนี่ยตัวละหนึ่งบาท
ครับ
ก็เท่ากับว่าหนึ่งกระชังเนี่ย
ก็ประมาณ
ลงทุนไป พันห้าร้อยบาท
ประมาณพันไม่ไม่เกินนั้นนะ
ไม่เกินพันห้าร้อยบาทจะได้กบ
ครับครับ
หนึ่งพันตัวหนึ่งพันตัวนี่ตายไปด้วยก็ประมาณแปดร้อยตัว
ก็มันจะเหลือประมาณสักสองร้อยก็เหลือประมาณแปดร้อยตัว
อืมเสีย
แปดร้อยตัวเราก็ ขายก็ประมาณห้าตัวต่อหนึ่งกิโล
เลยอายุสามเดือนเนี่ยนะ
สามเดือน
ก็บวกกับอนุอีกเดือนครึ่งก็ประมาณสี่เดือนสี่เดือนครึ่ง
นู่นเดือนครึ่งเป็นสี่สี่เดือนครึ่งครับ
ครับก็ได้ห้าตัวโลโลโลเท่าไหร่
ครับ ถ้าเราเข้ามาเอากะที่เนี่ย
ครับ
ก็แปดสิบบาท แต่ถ้า ถ้าถ้าเราถ้าเขามาจับมาจับไปหมดเลยเงี้ย
อืม
มันก็จะถูกหน่อยสักหกหกสิบบาท
อ๋อ หกสิบบาทก็ไม่ถูกนะ
ครับช่วงนี้นะ
อ่าถ้าเกิดเรามานั่งคำนวณจริงๆตั้งแต่สี่เดือนครึ่งเนี่ยหนึ่งกระชังเนี่ย
ช่วงนี้มันจะนะ
ประมาณลงทุนประมาณสักเท่าไหร่
ลงทุนก็อยู่แล้วเรา ค่าอาหารด้วยก็สองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาทสองพันกว่าบาทนี่จะเป็นหนักครั้งแรกไอ้กระชังนี่ลงทุนครั้งเดียว
ครั้งเดียว
อ่าแต่ที่เหลือก็มาไม่มีอะไรมีลูกกบกับอาหารอย่างเดียว
ครับ ครับครับ
ไอ้ตลาดเป็นยังไงตลาดกบเนี่ย
ตลาดกบตอนนี้มันเขาส่งออกนอกนะ
ครับ
ถ้าตลาดจริงๆนะส่งออกฮ่องกง
ยังของของคุณลุงนี่ขึ้นมามีมีลูกลูกค้ามาซื้อมีพ่อค้า
มีมีมาประจำมี
มีเท่าไหร่ก็หมด
มีเท่าไหร่ก็หมดนะ
ทำไมไม่ไม่ไม่ขยายมั่ง
ก็เรามันอายุมากแล้ว
อืม
ก็มันแบบทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง
เพราะว่าไอ้ส่วนหนึ่งขึ้นมาก็คุณลุงเนี่ยเน้นไปเรื่องของผลิตลูกกบขายเนี่ยใช่ไหม
ก็ ผลิตลูกกบขาย
นี่ถ้าเกิดคนเดียวเนี่ยความสามารถที่เราจะเลี้ยงได้ประมาณสักกี่กี่กระชังอะ ถ้าจะให้พอดีพอดีนะ
คนเดียวเนี่ยคนเดียวก็สิบ
ถ้าเกิดว่าคน
สิบกระชังก็พอแล้ว
ครับท่านผู้ชมครับดูนะครับง่ายๆนะครับบางคนก็มีบ่อเลี้ยงปลาแต่ปล่อยให้ว่างเปล่าแต่ที่นี่มีบ่อเลี้ยงปลาแต่ว่ามาเลี้ยงกบซึ่งเป็นรายได้เสริมอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าที่รายได้หลักๆของคุณลุงบุญลือนะครับก็เพาะพันธุ์ลูกกบ รุ่นละประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับปีละประมาณหกรุ่นก็กำไรปีละ ก็ได้มีเงินเข้าเหนาะๆที่จะเพาะ เพาะพันธุ์ลูกกบนี่ก็ประมาณ สองสาม แสนบาทนะครับสามแสนกว่าบาทอันนี้อีกนะครับอันนี้ก็รวมๆกันปีหนึ่งสำหรับคนที่อายุเกษียณแล้วนะครับปีละ สามสี่แสนบาทนี่นะครับถือถือว่าอย่างนี้แหละเขาเรียกว่ารวยด้วยมือได้อย่างแท้จริงใช่ไหมครับ ครับท่านผู้ชมครับเวลารายการของเราก็หมดแล้วนะครับผมถือโอกาสนี้ขอขอบคุณคุณลุงบุญลือที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเลี้ยงกบครับขอบคุณมากครับครับครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับทุกวันอาทิตย์เวลาสี่โมงถึงห้าโมงเย็นพบกับรายการเกษตรทำกินกับหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะครับสำหรับวันนี้ผมและลุงบุญลือขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ